ท่านผู้ชมคะตอนนี้ต้นอ้ออยู่ที่โรงแรมแกรนด์ไชน่านะคะแถวเยาวราชค่ะ ที่นี่เขาบอกว่ามีเป็ดปักกิ่งนะคะ อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ CNN เขาได้ระบุไว้แล้วนะคะต้องที่นี่เท่านั้น มีร้านอาหารนะคะ ชื่อร้านเซียนปิงเหลาอยู่ชั้นบนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำเป็ดปักกิ่งกันว่าจะอร่อยขนาดไหน แล้ววิธีทำจะเลิศขนาดไหนเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะต้นอ้อก็อยู่ที่ภัตตาคารเซียนปิงเหลาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะต้นอ้อก็อยู่กับผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปนะคะของโรงแรมแกรนด์ไชน่าค่ะ คุณวสันต์สุขโสพลสวัสดีค่ะ คุณวสันต์ค่ะหนูได้ข่าวมาว่าที่นี่นะคะ มีเป็ดปักกิ่งที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเลย เพราะว่า CNN ได้บอกไว้นะคะ request เลยระบุเลยค่ะ ว่าที่นี่อร่อยที่สุดเลย จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับจริงๆแล้วเนี่ยเราได้รับรู้เรื่องนี้เนี่ยก็ตอนเมื่อปี
ค่ะ
2010 ท่านทูตไทยที่ประจำอยู่ที่สหรัฐอเมริกาได้โทรมาแจ้งให้กับทางโรงแรมได้ทราบว่า
อ๋อค่ะ ค่ะ
เป็นภัตตาคารที่ได้รับการโหวตจาก CNN ว่าเป็ดปักกิ่งเนี่ยอร่อยที่สุดในประเทศไทย
อ๋อแล้วเขามีการผลโหวตยังไงบ้างคะหรือแค่นักชิมอย่างเดียวหรือยังไงคะ
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในคอลัมน์ของ CNNGO เนี่ยนะครับจะเป็นการลงคะแนนของนักชิมที่แวะเวียนเข้ามานะฮะชิมอาหารของเรานะฮะโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับว่าอาหารของเรานั้นเนี่ยได้รับการชื่นชอบของนักชิมเหล่านั้นอย่างไร
ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อถึงว่าตอนที่หนูเดินเข้ามานะคะต้นอ้อสังเกตเลยว่าจะมีภาพคนดังๆมาที่นี่เยอะมาก
ถูกต้องครับ
ถึงว่าแล้วเขาก็ request กันว่าเป็ดปักกิ่งที่นี่อร่อยจริงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
อย่างนี้ว่าไม่รู้ว่าจะวิธีทำนี่จะยากแค่ไหนอย่างนี้อยากรู้วิธีทำจังเลยค่ะว่าวิธีทำเป็นยังไงบ้างกับเป็ดปักกิ่งที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
ครับเดี๋ยวผมให้ไปพบกับเชฟกันเลยดีไหมครับ
โอเคไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้ต้นอ้อก็บุกเข้ามาในครัวแล้วนะคะมาตามหาเท ฟคำชัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟคำชัยค่ะที่นี่เขาบอกว่าเป็ดปักกิ่งที่อร่อยที่สุดนี่เป็นเมนูหลักของที่นี่เลย
ใช่ครับผม
วิธีทำยังไงหนูอยากรู้มากๆเลยที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย
ครับเราก็เลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะของส่วนของเราเนี่ยเราเลือกเป็ดที่มีขนาดตั้งแต่3 โลขึ้นไปเป็นเป็ดเมืองหนาวซึ่งสั่งตรงมาจากเมืองนอกครับเพราะเป็ดเมืองหนาวเนี่ยมันหนังมันจะหนาฮะ
อ๋อ ค่ะแล้ว ค่ะ แล้วเมืองไทยอะคะถ้าเป็นพวกเป็ดเมืองไทยอย่างนี้สามารถใช้ได้ไหมคะ
ก็ได้ฮะแต่มันดีเท่า
ดีไม่เท่าเพราะว่าความหนาวเนี่ยจะทำให้เนื้อนุ่มกว่า
ครับผม เนื้อ หนังมันจะหนาครับครับผม
โอ้แล้ววิธีเลือกเป็ดแล้วขั้นตอนการทำพิเศษเลยแบบไฮไลท์เลยนะท่านผู้ชมอยากรู้ทำให้อร่อย
ครับ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนแรกเราก็คือตัดคอทิ้ง
มีอะไรบ้างคะ ตัดคอไม่ใช่ตัดคอหนูนะ
ครับผม ไม่ใช่ครับ
<laughs> ตัดคอแล้วไงต่อคะ
<laughs> ก็ทำความสะอาดเป็ดครับผม
คือขัดให้ถูให้
ครับผมถอนขนดูแลถอนขนให้สะอาดเพื่อล้างน้ำให้สะอาดครับผมล้วงไส้ล้วงอะไรออกให้เรียบร้อย
ดูแล <laughs> ค่ะ ก็คือ
ครับผมเสร็จแล้วเราก็จะมาเป่าลมครับผม
ค่ะทำสะอาด เป่าลมคือยังไงคะ
คือให้หนังเนี่ยมันจะตึงขึ้นมาเวลานั้นแล้วหนังจะได้กรอบขึ้นครับผม
ค่ะคือปล่อยเป่าหนูไม่ได้ต้องเป่า
ครับผม
<laughs> แล้วยังไงคะพอเป่าเสร็จแล้วขั้นตอน
เป่าเสร็จแล้วเราก็นำเป็ดเนี่ยไปลวกด้วยน้ำร้อนครับผม
ใช้เวลานานไหมคะ
ไม่นานครับลวกพอให้หนังมันตึงๆนะครับผม
อ๋อ
เสร็จแล้วเป็นขั้นตอนการขึ้นสีซึ่ง เขาเรียกว่าการครับผมเรียกว่าการขึ้นสีขึ้นสีเป็ดปักกิ่งก็จะประกอบด้วยชิโช
ไฮไลท์เลยเนาะ ค่ะ
น้ำส้มแล้วก็แปะแซแล้วก็น้ำเปล่าเท่านี้ครับผม
โอ้โหก็ถือว่าต้องเป็นไฮไลท์ของเขาที่ทำให้ถึงว่าสีเป็ดนะคะเป็ดปักกิ่งที่เราเห็นเนี่ยจะออกแนวแบบแดงๆเขียวอะไรนะแดงๆเขาบอกส้มๆมาอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ
แล้วก็ไป ครับผม ครับ ครับผมคือตัวนี้เราลวกเฉยๆแล้วเราเอาไปตากลมแล้วเอานำมาย่างเนี่ยมันจะไม่มีสีโอเคตรงนี้ต้องมีการขึ้นสี
ค่ะ ขึ้นสี
เพื่อช่วยให้เป็ดสวยแล้วโอเคหนังจะกรอบตรงนี้ครับ
หนังกรอบด้วยขึ้นสีด้วยแล้ววิธีการทำเนี่ยเห็นเขาบอกว่าเป็ดปักกิ่งเนี่ยต้องใช้เวลานานมากกว่าเราจะได้ทาน
ครับผม นานครับผม ใช่ครับผม
ใช้เวลานานแค่ไหนบอกนิดนึงค่ะหนูอยากรู้
เป็นวันนะกว่าจะทานได้แต่ละตัวนะฮะ
วันหนึ่งก็หลายชั่วโมงประมาณกี่ชั่วโมงได้คะ
ครับผม ก็ประมาณ24 ชั่วโมงรวมเบ็ดเสร็จแล้วฮะถึงจะได้เป็ดปักกิ่ง
โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้าเชฟค่ะ24 ชั่วโมงเลยเหรอกว่าจะได้ตัวหนึ่งกว่าหนูจะได้ทานเนี่ย
ครับผม เสร็จแล้วโอ้ ใช่ครับเสร็จแล้วเราขึ้นสีเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปผึ่งลมอีกประมาณ8
ค่ะ
ชั่วโมงครับผม ผึ่งด้วยลมนะฮะไม่ได้ผึ่งด้วยแดดเพื่อให้เป็ดนะครับ
ค่ะ ก็คือเป็นลมเบาๆให้ผ่าน
ครับผมก็จะเป่าด้วยพัดลม
ค่ะ
ครับผม
ก็คืออันนี้เป็นขั้นตอนคร่าวๆในการทำเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บขั้นตอนให้ท่านผู้ชมดูอีกทีนึงนะคะค่ะและขั้นตอนต่อไปนะคะในการที่เราเป่าลมเสร็จแล้วเจ้าตัวเป็ดนี้เราทำอะไรกับเจ้าตัวเป็ดต่อคะ
ครับผม ครับผม เราก็นำไปแช่ในตู้ฟิตครับผมเป็นเวลาคือให้เป็ดตัวนี้มีลักษณะแข็งเลยครับผม
ก็คือว่าวิธีทำทั้งอย่างต้มแล้วอะไรก็แล้วทาสีก็แล้วเราต้องไปเข้าห้องฟิตอีก
ครับผม
ใช้เวลานานไหมคะ
ก็อย่างที่ผมบอกก็คือเป็นวันนะฮะแช่เป็น
ก็คือโอ้โห กว่าจะได้
คือเป็ดเนี่ยถ้าจะเป็นลักษณะให้ดีก็คือต้องใช้เวลาเป็นวัน
ค่ะแล้วพออันนี้คือเสร็จขั้นตอนทุกอย่างยังคะ
ครับผมหลังเสร็จตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการย่างแล้วครับผม
พอเสร็จแล้ว แล้วย่างยังไงบ้างคะไหนอธิบายให้ฟังหน่อยให้เห็นภาพเลย
ย่างแล้วก็ใช้เป็ดที่แข็งออกจากตู้เลยไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วก็
เอาไปย่าง
ย่างด้วยไฟอุณหภูมิอยู่ที่200องศาประมาณ20นาทีครับผม
ค่ะ พอย่างเสร็จก็ถึงเวลาที่หนูจะอยากรู้ว่าถ้าขั้นตอนเสร็จนี้เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับคือย่าง
อันนี้คือเสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โอเคก็จะเป็นขั้นตอนการแล่แล้วก็ขึ้นโต๊ะแล้วครับ
อ๋อแหละ โอ้ยท่านผู้ชมคะเห็นแบบนี้แล้วอยากเห็นของจริงแล้วของที่แบบว่าเสร็จแล้วเป็ดตัวเป็นๆเลยอย่างนี้เดี๋ยวเชฟคะเดี๋ยวต้นอ้อไปรอที่โต๊ะได้ไหม
ครับผม ได้เลยครับ
จะให้รอไปเสิร์ฟเลยว่าดูซิว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะเพราะ
ครับผม
CNN เขา confirm เลยงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะเลยดีค่ะค่ะไปค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วค่ะท่านผู้ชมคะเห็นไหมคะว่ามีเป็ดปักกิ่งอยู่ด้วย อยู่ข้างหน้าต้นอ้อเลยนะคะคุณวสันต์คะช่วยบอกวิธีการทานเป็ดปักกิ่งหน่อยค่ะว่าต้องทานยังไงเห็นข้างหน้าแล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยอร่อยที่สุดเลยในประเทศไทยของเราให้ต้นอ้อลองชิมเลยได้ไหมคะเนี่ย
ครับ ยังครับยังก่อนฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็ดปักกิ่งที่เนี่ยจะทานทั้งทีเนี่ยต้องใจเย็นๆนิดหนึ่ง
ทำไมอะคะ
นะครับเพราะว่ากรรมวิธีในการที่จะทำให้เป็ดปักกิ่งได้รับความอร่อยเนี่ยคือหนังต้องบางมากไม่มีมัน
หนังต้องบางใช
นะฮะ
่
แล้วกรอบฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้เขา
ยังไม่ได้แล่เลยเนาะ
นำเข้าไปในครัวเพื่อเอาไปแล่นะครับเพราะว่านอกจากที่จะได้หนังกลับมาแล้วเนี่ยเรายังมีเนื้อเนี่ยทำเป็นอาหารให้อีก2อย่าง
ค่ะ ค่ะ ว้าว
อย่างที่หนึ่งที่หลายคนมาแล้วเนี่ยต้องมาแล้วต้องทานให้ได้ก็คือ
ต้องสั่งเลย คืออะไรคะ
เนื้อเจียนพริกไทยดำในกระทะร้อนนะครับ
อ๋อค่ะ
และอีกอันหนึ่งเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานแบบกรอบๆหวานๆนะฮะเนื้อเขาจะมาหั่นเป็นเส้นแล้วก็ไปทอดแล้วเจียนกับซอสไวน์แดง
กรอบๆโอ้ยหนูเลย ค่ะ โอ้โหอยากเห็นเลยค่ะ
บางคนบอกไม่อยากทานหนังอ่ะ
ค่ะ
อยากจะทานแต่เนื้ออย่างเดียวได้ไหม
ก็ได้ได้เราก็
ได้ครับแต่ต้องจ่ายเต็มตัว นะครับฉะนั้น
<laughs> ค่ะ
ตัวเนื้อเหล้าแดงเนี่ยบางคนก็เอามาห่อแป้งแล้วใส่แตงใส่ต้นหอมแล้วราดซอสโอ้โหอร่อยมาก
ได้เหมือนกัน ต้องลองค่ะ
ฉะนั้นอย่ารอช้าเลยฮะเดี๋ยวผมจะได้ให้เขาไปแล่ที่ในครัวเลย
นี่อ่ะได้ค่ะ โอเคค่ะ โอ้โหท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะอาหารเต็มโต๊ะแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะคุณวสันต์ค่ะช่วยแนะนำวิธีการทานเป็ดปักกิ่งที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยของเราหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือไม่ยากแล้วนะฮะเพราะเป็ดปักกิ่งที่เนี่ย
ค่ะ
นะครับขั้นตอนในการกินเนี่ยมันก็เหมือนกับเราห่อ โรตีเนี่ยครับ
ค่ะ
ขีดแป้งมาทั้งแผ่นนะครับ
ก็เอาโรตีออกมานะคะ
แต่ว่าถ้า
ว้าว
ใช้ตะเกียบไม่เก่งก็ลำบากหน่อย
นี้นะคะ นี่
นะครับแล้วก็เสร็จแล้ว
ค่ะค่ะ
เอาหนังวางไว้นะครับ
ก็เหมือนว่าเรา
ตามด้วย
วางอย่างนี้นะคะ
แตงกวานะครับ ต้นหอม
นี่นะคะท่านผู้ชม
ถ้าเราชอบพริกนะฮะ ก็มีพริกชี้ฟ้า
ค่ะ
นะครับ ตามด้วยซอส นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าซอสเต้าเจี้ยวหวาน
อืม โอเคเดี๋ยวหนูลองทำตามด้วย
นะฮะ จะใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่ว่าเราชอบหวานขนาดไหน
ค่ะ เดี๋ยวหนูลองค่ะเหมือนกันนะคะ
ครับเชิญฮะ
นี่นะคะท่านผู้ชมถ้าใครไม่ทานผักแบบต้นอ้อก็สามารถที่จะ
ก็แสดงว่ากลัวผัก
ทำแค่นี้ได้นะคะ <gasps> นี่นะคะแบบนี้นะคะแล้วยังไงต่อคะ
ครับหลังจากนั้นแล้วเราก็ห่อฮะ
ค่ะ
อันนี้วิธีห่อถ้าเราเก่งตะเกียบเราก็ใช้ตะเกียบ
นี่หนูไม่ค่อยโอเค
ถ้าไม่เก่งเราก็ใช้มือห่อก็ได้แต่ที่สำคัญคือต้องล้างมือก่อน
ใช้มือได้เลยใช่ไหมคะ <laughs> ใช่ โอเคแล้วไงต่อคะ
นะครับ นี่นะฮะ
อ่าฮะ
เราก็ทานได้เลย
อ๋อแค่นี้นะคะหนูขอชิมหน่อยอ๋อ
ครับ
อืม อือหือ ท่านผู้ชม สมคำล่ำลือเลยค่ะเหมือนที่
<laughs>
CNN เขาบอกไว้เลยอ่ะ อร่อยจริงๆค่ะ
นอกจาก
นุ่มมากเลย
หนังที่อร่อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
ผมต้องขอแนะนำให้ทานเนื้อเป็ด
อันนี้เลย
ครับ
เมนูนี้ชื่ออะไรคะ
นี่คือเนื้อเป็ด ที่เราแล่
ค่ะ
ออกมาจากหนัง นะฮะเราเอามาเจียนพริกไทยดำ
คือจากจานนี้ ที่เราเห็นเป็นตัวๆนะคะสังเกตก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ครับผม เสร็จแล้ว นอกจากจะมีเนื้อครึ่งหนึ่งแล้ว อีกครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เรามาทำเป็นเนื้อทอดเจียนซอสไวน์แดง
โอ้ว้าว อันนี้ไวน์แดงอันนี้พริกไทยดำ
ครับ
ต้องลอง
นั้นต้องลองฮะต้องลอง
โอเคค่ะ ลองเลยนะคะรสชาติการทำยากไหมคะนี้ นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ เป็นเนื้อเป็ดที่เขามาจากตัวแล้วที่เราเห็น อืม ร้อนๆเลยอะค่ะ อืม รสชาติเยี่ยมกูดเลยท่านผู้ชม อร่อยจริงค่ะ
ตามด้วยเนื้อเป็ด
และเมนูนี้ล่ะคะ
นี่เป็นเนื้อเป็ดกิ่งเอานำมา
ค่ะ
ทอดแล้วเจียนด้วยซอสไวน์แดงครับ
นี่ค่ะ โอ้อันนี้ทำจากไวน์แดงเลยต้องลองชิมนะคะ
ครับ
อืม
กรอบ
กรอบมากค่ะ
คือนอกจากเอามาทานเล่นแล้วบางคนก็จะมาห่อแป้ง
ก็ได้เหมือนกัน
แทนหนัง เพราะบางคนไม่ชอบทานหนัง เขาก็เอาเนื้อมาห่อ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง
จะบอกว่า โอ้โหสามเมนูนี้อร่อยมากๆเลยค่ะเพราะทำจากเป็ดทั้งนั้นเลยใครที่ชอบเป็ดนะคะอยากให้ลองมาลองทานดู แล้วทานอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมหลายๆคนเห็นแล้วที่อยากจะมาทานแบบนี้ต้องมาที่ไหนคะเนี่ย
มาที่เยาวราชนะฮะ
ค่ะ
อยู่บนสี่แยกราชวงศ์
ค่ะ
นะครับ โรงแรมแกรนด์ไชน่าตั้งอยู่หัวมุมเลยฮะ มาไม่ยาก
ค่ะ
ขึ้นมาที่ชั้น 8 ของโรงแรมแกรนด์ไชน่านะฮะ
ค่ะ แล้ว
ชื่อภัตตาคารเซียงปิงเหลา
ค่ะเซียนปิงเหลานะคะมาถึงที่นี่
เราเปิดทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดนะฮะ
ค่ะเปิดวันไหนบ้าง
แต่ขอเตือนนะฮะ ถ้าไม่อยากให้ผิดหวังต้องโทรมาล่วงหน้าที่หมายเลขนะฮะ
โทรมาจองก่อนค่ะ
081 539 2963
อีกรอบนึงค่ะ
081 539 2963 ผมวสันต์นะฮะจะรับสายและแนะนำอาหารดีๆให้ท่านได้กิน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยจริงนะคะใครที่ชอบทานเป็ดต้องมาที่นี่เลยอร่อยเหมือนที่ CNN บอกเลยนะคะมีที่นี่ที่เดียวที่อร่อยระดับประเทศไทยตอนนี้ต้นอ้อต้องขอตัวนะคะกลับไปที่ในสตูก่อนคุณอาสันติรอแล้วค่ะยังไงขอบคุณคุณวสันต์มากนะคะขอบพระคุณค่ะ
โอ้เชิญเลยครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไปเจอกันที่สตูเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราทานกันต่อเลย <laughs> แต่อย่าบอกว่าอร่อยจริงค่ะ
ทานต่อ ทานต่อฮะกำลังกรอบ